เพื่อให้การทำบุญในครั้งนี้ เป็นบุญเป็นกุศลเต็มเปี่ยม และเรื่องขยะ ผู้มาในงานองค์หลวงปู่ หากเป็นขยะขอความกรุณาเก็บใส่ถุงพลาสติก ที่ ห้อยตามโรงทานทุกโรงทาน เวลาเท่าไหร่นะ หมายกำหนดการ ครูบาอาจารย์ออกรับบิณฑบาต เวลา ศูนย์หกจุดสามศูนย์ น พระจะออกรับบิณฑบาต สายที่หนึ่ง ด้านหลังศาลา สำหรับพระเถระ สายที่สองด้านหน้าศาลา สายที่สามและสี่ พระที่เป็นพระหนุ่มที่แข็งแรง จะออกไปรับบิณฑบาตจากทางเข้าประตูวัด มีสองสายสามและสี่ เริ่มต้นจากทางเข้าประตูวัด สอง สายบิณฑบาต สายที่สามและสายที่สี่ ครูบาอาจารย์จะเดินออกไปเริ่มต้นที่ทางเข้าประตูวัด สายหนึ่งสายสองจะเป็นพระ เถระพระผู้ใหญ่ที่พวกเรา ผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ที่ท่านมาในงาน ท่านจะเป็น ออกรับบิณฑบาตที่บริเวณ รอบรอบศาลา และขอ ประกาศเรื่องขยะ เรามาสร้างบุญสร้างกุศล อันใดเป็นขยะ กินแล้วอย่าทิ้ง เข้าป่าหรือที่อื่นมีถุงขยะตามเสาลงทาน ห้อยเป็นระยะ ขอท่านจงกรุณาทิ้งในถุงขยะ
คืนนี้ก็ออกได้ละคนเทพได้ฟังบ่ ไอ้กูเราย่องใด จะจักช่องใด แม่คอยว่ามีจานมีเจินเนาะบ่จัก เออนี่เบิ่ง มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้อะไรเด้ เอารอบแน่เด้ เอากูไปมาว่ะเห็น
ตอนนี้
มาคนละคันบ่
ครูบาอาจารย์ที่ท่านออกบิณฑบาต
อันนั้น
สายที่ท่าน กำลังอยู่ทางทิศเหนือ ท่านพระอาจารย์จิรวัฒน์ กำลังนำบิณฑบาต
มานี่มาน้ำ มาน้ำเรา
เจ้าหน้าที่ที่รับ ข้าวบาตรจากครูบาอาจารย์ ที่ถือกระมังก็ดี ให้ช่วยๆกันดูตรงไหนขาดตกบกพร่อง ให้เสริมให้เติม ประกาศ โชเฟอร์ที่รับใช้ครูบาอาจารย์ที่ ติดตามท่านมา ช่วยมารับของที่แจกตามอาสนะของครูบาอาจารย์ ที่มา ในงานองค์หลวงปู่ด้วย ก็จะมีของสังฆทาน ของถวายทำบุญ โชเฟอร์ ที่มากับองค์หลวง รับใช้ บิณฑบาตมาถึงด้านหลังศาลาแล้ว ส่วน
กันดูแลด้วยว่าบุคคลใดที่มีพฤติกรรมที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นโทรศัพท์มือถือหรือต่างๆที่ท่านเคยวางไว้ ไม่มีอันตรายแต่งานคนเยอะๆนี้อย่าไว้ใจ ก็ขอให้ของมันจะหายได้แต่ถ้าเผื่อมันไม่หายหรอกถ้าเราเก็บและดูแลอย่างดี แต่ถ้าเราพลั้งเผลอ
ตาเน จังพุทธังปัจจายโน จัตตารโอ
ธัมมา วัฏฐันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง อายุวัฏโก ธนวัฏโก สิริวัฏโก ยสวัฏโก ภลวัฏโก วันนาวัฏโก สุขวัฏโก โห ตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเม กา โส กา สันตุจุปัตตวา เน กา อันต รายาวิวินาสันตุจเต ชะสาชยเส ทิหานังลาภังโส ติภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโพ ขังพุทธิ จยาวาสตวัสสะ จอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธา นุภาเวนัสทาโส ติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพ
วันโน สุขัง อภิวาทพุทโธวะ ติกา อภิวาทสี สนิจังวุฒาปย อิโน สัตตารโอ ธรรม วะ อายุวัน สุขัง
สาธุภันเตดังๆพร้อมกันสามครั้ง กราบเลย ดังกว่านี้ได้ไหม กราบพร้อมกันกราบพร้อมกันกราบ
อ่าตอนนี้โยมอนันต์ชัยบอกว่าพวกเราสามัคคีกันน้อมถวายหลวงปู่
ช่างคะ ช่าง อันนี้ท่านผอเขตนะคะท่านจะมาเป็นตัวแทนรับมอบ
ครับก็ขอโอกาส กราบพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกท่านนะครับเอาวันนี้นะครับท่านองค์หลวงปู่บุญมีของเรานะครับ
ขอมุมนึง
จะ ได้มอบอาคารเรียนให้แก่โรงเรียนบ้านนาคูณอย่างเป็นทางการนะครับ ซึ่งอาคารเรียนหลังนี้นะครับ หลวงปู่ท่านเมตตานะครับท่านเมตตา ชาวบ้านนาคูณของเรานะครับ งบประมาณในการก่อสร้างครั้งนี้นะครับ
อนุโมทนาทุกคนนะที่มาร่วมงานหลวงปู่ครั้งนี้เนาะ
หนึ่งล้าน แปดแสน
ขออนุโมทนาด้วย
หกหมื่นห้าพัน
ขอกุศลจิตกุศลเจตนา
ห้าสิบสี่บาทนะครับ ขอให้พวกเราทุกคน
นะอันบริสุทธิ์ประกอบด้วยศรัทธา
สาธุนะครับ
สาธุ
อาจจะเป็นคณะโครงการ
ขอขอนิดนึงนะ
โรงทาน
อาจารย์ครับขออนุญาตแป๊บนึงครับ
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานน้อมถวายบูชาคุณหลวงปู่ในครั้งนี้ทุกท่านทุกคน
อาจารย์ชินครับ นิมนต์ข้างล่างก่อนครับ
ขอให้ทุกคนนั้นจงมีอายุวันนะสุขะพละ
มีอาคารอนุบาลอีกหลังหนึ่งอยู่นะ อาคารอนุบาล
นะ
อาจารย์ครับนิมนต์ข้างล่างก่อนครับตอนนี้หลวงปู่กำลัง
อ่าตอนนี้หลวงปู่ลงไปรับของข้างล่าง
มอบของมอบโรงเรียนให้แก่โรงเรียนครับ
นะโยมไปร่วมอนุโมทนากับคณะ
ท่านอาจารย์นิมนต์ข้างล่างก่อนครับ
มอบโรงเรียน ว่าลงไปร่วม หลวงปู่ข้างล่างแล้วมาร่วมถวาย
นิมนต์นิมนต์ท่านอาจารย์ชินมาเป็นไวยากรณ์ให้หน่อยไอ้วิทยากรให้หน่อยครับ นิมนต์ท่านอาจารย์ชินมาเป็นไวยากรณ์ให้หน่อยครับ กราบเรียนนิมนต์ท่านอาจารย์ชินหน่อยครับ กราบเรียนนิมนต์ท่านอาจารย์ชินครับ กราบเรียนอีกครั้งครับ
อัน เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเขตค่ะ
เอาทีนี้เรียนเชิญผู้อำนวยการว่า
ท่านผู้อำนวยการเขตผู้อำนวยการสำนักงานเขตเจ้าค่ะ
พูดให้หน่อย
เดี๋ยวญาติโยมวันนี้ในนามของหลวงปู่บุญมีปริปุณโณ เนื่องในวันครบรอบ แปดสิบแปด ปี หลวงปู่ได้ร่วม
ขอขอมุมกล้องหลวงปู่นิดนึง
นาจตุปัจจัยสร้างอาคารให้กับโรงเรียน นาที่หมู่บ้านของเรานี้วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลสำหรับพวกเรา ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ร่วมกับหลวงปู่ถวายนี่อาคารที่หลวงปู่สร้างให้กับโรงเรียนเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันมงคลมากๆขอให้ท่านขอขอให้เราจงร่วมอนุโมทนา กับหลวงปู่ของเรามอบอาคารเหล่านี้ให้กับท่านผอ.
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตเจ้าค่ะ
ผู้อำนวยการหรือผอ.นะโรงเรียนนะจะเป็นผู้รับแล้วก็คณะครูโรงเรียน
เขตเขต เขต
ผู้อำนวยการ
ทุก
เจ้าค่ะ
สำนักงานเขต
คน
เขต
พร้อมทั้งนะ อ่า
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตเจ้าค่ะ
ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา นะของอำเภอบ้านผือของจังหวัดอุดรของเราเนี่ยก็เป็นผู้รับเป็นตัวแทนรับก็ถือว่าเป็นมงคลสำหรับพวกเราทุกท่านทุกคน
เขตอยู่จังหวัด
ตอนนี้ไปขอให้เราโยมยกมือขึ้นสาธุพร้อมกันนะ
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่
สาธุดังๆ
สาม
นะคน
สา
ให้สุดเสียง
ธุ
อ่านี่บุญก็บุญของหลวงปู่ หลวงปู่เป็นผู้นำให้เรา
ลงรับเลยรับแล้วครับรับทานรับทาน เอาสาธุอีกสามครั้ง
ดังดัง ดังให้ตรงนี้
กราบหลวงปู่กราบแล้วกราบหลวงปู่ก่อน
พูดไปเลย
เออ
เอาพวกเรากราบหลวงปู่ก่อน เอากราบสาธ
กล่าวขอบคุณกุล่าวขอบคุณ
พูดไปตามนั้นหลวงปู่ไปกระช่างหลวงปู่
ก็พูดไปเลยค่ะพูดเลยลูก
เอาเด็กๆมีอะไรจะแจ้งหรืออ่านคำกร นะ
กราบนมัสการ
กราบขอบคุณ
พระคุณเจ้าและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันชื่อเด็กหญิงทิตยาคงซื่อชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าในนามประธานนักเรียนโรงเรียนบ้านนาคูนดิฉันขอเป็นตัวแทนนักเรียนคณะครู และคณะกรรมการสถานศึกษาและชาวบ้านนาคูนขอกราบขอบพระคุณหลวงปู่บุญมีเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณามอบอาคารเรียนให้กับโรงเรียนบ้านนาคูนเพื่อใช้เป็นประโยชน์ในการศึกษาดิฉันขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงกราบขอบพระคุณค่ะ
ก็คณะนักเรียนกราบขอบพระคุณ ในนามของหลวงปู่คูณปริปุณโณ ห้าสิบสี่บาทแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายดังนี้ค่าวัสดุหนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบสี่บาทค่าแรงงานนะห้าแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยบาทนะพวกผู้คุมการก่อสร้างนายชัยวัฒน์นะกัญญาคูณนะนักบริหารงานช่างระดับเจ็ดนะก็แล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่างที่รูปที่เห็นอยู่นี้นะก็ตอนนี้ไปนะในนามของผู้อำนวยการนะในการศึกษานะของจังหวัดนะอุดรราชธานีแล้วก็ในนามของอำเภอบ้านผือจะกล่าวคำขอบคุณแด่องค์หลวงปู่ณบัดนี้
ท่านผอเขตคะ
ขอผู้อำนวยการยืนขึ้นยืนขึ้น
ค่ะ
นี่ยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้
เพื่อนเพื่อนจะถ่ายรูปด้วยค่ะ
พอเอยพอตรงนี้ได้ไหมคะเดี๋ยวจะไปลง YouTube ให้ค่ะ
เพื่อนจะถ่ายไปลง YouTube ให้ค่ะ
ขออนุญาตผู้ในการครับนี้
เออดาวน์โหลดเอาเลย
รถวีโก้สีน้ำตาลก ทกเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์กรุงเทพมหานคร
เป็นเป็นครูต้อง
ครับกราบนมัสการ
ให้ขยับรถทางท่านด้วย
หากินด้วยกันพี่ก็เป็นครู
ปู่ดี
ใช่ไหมคะ อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
พี่อยู่พิจิตร
ที่
อ๋อค่ะ
เคารพยิ่งครับผมในนาม ตัวแทนของโรงเรียนกระทรวงการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของสัตว์ของท่านเขตสี่นะฮะ ก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งที่ทางเรียนบ้านนาคูนนะครับได้ความเมตตาจากหลวงปู่ ผมเองก็ได้พยายาม นะฮะ มากราบ คารวะแล้วก็ เกือบทุกวันนะฮะที่มาว่างๆจะมาหาหลวงปู่ ซึ่งจะมาใส่บาตรแล้วก็กลับไป แต่ก็เนื่องจากว่า โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนที่ขนาดเล็กนะฮะของงบประมาณค่อนข้างจะไม่ค่อยได้ เพราะนั้นก็เป็นด้วยเมตตา บารมีจากหลวงปู่ ก็ถือว่าให้พวกเราลูกหลาน บ้านนาคูนและลูกหลานที่อยู่ใกล้ บ้านนาคูนได้รับอานิสงส์ และความเมตตาจากหลวงปู่เป็นอย่างยิ่งครั้งนี้ก็ต้องขอให้หลวงปู่พวกเรานะครับมีอายุยิ่งยืนยาวนะฮะให้ หลายๆร้อยปี อยู่กับพวกเราอีกในหนึ่งวันนี้เป็นแปดสิบแปดก็น่าจะได้อยู่กับพวกเราอีกเป็นหลายๆร้อยปีกันแล้วกันก็ขอบคุณผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านครับสวัสดีครับ